พระพุทธไสยาสน์ วัดใหม่ปากบาง อำเภอมหาราช วัดใหม่ปากบางแห่งนี้ค่ะ สร้างขึ้นในสมัยของรัชกาลที่ 5 ค่ะ ในสมัยนั้นมีเศรษฐีนีคนหนึ่งที่อำเภอมหาราชแห่งนี้ได้ทำการบริจาคที่ดินถวายนะคะ ซึ่งที่วัดแห่งนี้ก็เป็นวัดอีกวัดหนึ่งในจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ ที่มีความเกี่ยวข้องกับสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสีค่ะ
ประวัติของวัดใหม่ปากบางเดิมที มีเศรษฐีเขาเรียกกันต่อมาเรียกว่าเศรษฐีนกเทศ สามีชื่อโยมหาน ภรรยาชื่อโยมเทศหรือโยมนกเทศ หลังจากนั้น สองสามีนี้นั้นไม่มีบุตรด้วยกัน ต่อมาก็ มาถึงยุคเลิกทาสโยมสองสามีภรรยา ก็จึงได้ยกเอาที่สถานที่นี้ เป็นบ้านทาสก็ดีหรือบ้านที่อยู่ที่อาศัยของเศรษฐีสองท่านนี้ก็ดี ถวายวัดใหม่ปากบาง วัดใหม่ปากบางนี้ก่อนที่จะชื่อวัดใหม่ปากบาง ทางคณะสงฆ์ได้ตั้งชื่อให้เป็นวัดสกุณีเทศถาราม อยู่ต่อมาหลวงพ่อทรัพย์ อุปชายะเถระ ได้เป็นเจ้าวาดองค์แรก ของวัดใหม่ปากบาง แต่ว่าวัดใหม่ปากบางที่เปลี่ยนชื่อมานี้ เมื่อก่อนชื่อวัดสกุณีเทศถาราม เพราะว่าทางด้านเหนือด้านใต้ คนโบราณทางภาคตะวันออก ก็ถือว่าคลองเล็กๆลำเลียง หญ้าให้โคให้กระบือ หรือลำเลียงต้นข้าวที่เกี่ยว จากกลางทุ่งออกมาลำคลองเล็กๆทางภาคตะวันออกเขาเรียกกันว่าบาง ทางภาคตะวันตกเรียกว่าสำโรกเรียกไม่เหมือนกัน ฉะนั้นวัดนี้ ต่อมาเรียก ให้ถนัด คนโบราณก็อยากจะเรียกว่าวัดใหม่ปากบาง คือสร้างใหม่ขึ้นมา ก็ทิ้งสกุณีเทศถารามเสีย
สมัยที่เริ่มมีการสร้างวัดนั้นก็มีพระภิกษุสองรูปค่ะ มักที่จะธุดงค์มาที่ตำบลท่าตออยู่เสมอค่ะ จนชาวบ้านนั้นเลื่อมใสศรัทธาในปฏิปทา และนิมนต์ให้มาจำพรรษาอยู่ที่นี่ โดยมีคุณย่านกเทศนะคะ สร้างกุฏิหลังเล็กๆ บนที่ดินของตัวเองถวายค่ะ ซึ่งต่อมาภายหลังนะคะ ได้มีการถวายและจัดตั้งให้เป็นสำนักสงฆ์ขึ้น พระภิกษุสองรูปนั้นก็คือสมเด็จพระพุทธาจารย์โตพรหมรังสี และหลวงพ่อทรัพย์ศิษย์ของท่านค่ะ หลวงพ่อทรัพย์เป็นชาวชุมแสงจังหวัดนครสวรรค์ ท่านได้รับบัญชาจากสมเด็จโตให้มาจำพรรษาณสำนักสงฆ์แห่งนี้ และได้ก่อสร้างเป็นวัดขึ้นมา โดยชาวบ้านได้ช่วยกันสร้างกุฏิ หอสวดมนต์จนเสร็จสมบูรณ์ในปีพุทธศักราช 2394 ตั้งชื่อว่าวัดสกุณีเทศถาราม โดยเอานามของคุณย่านกเทศมาตั้งชื่อวัด การต่อมาจึงได้เปลี่ยนชื่อใหม่เป็นวัดใหม่ปากบางเพื่อให้สอดคล้องกับชื่อหมู่บ้านในภายหลัง
หลวงพ่อทรัพย์บ้านเกิดเมืองนอนของท่าน อยู่นครสวรรค์ อำเภอชุมแสง ได้เดินธุดงค์ไปพบปะเจอกับเจ้าประคุณสมเด็จพุทธาจารย์โต หลวงพ่อทรัพย์นี้เป็นพระรุ่นลูกศิษย์ ขอความเมตตามอบตัวมาเป็นศิษยานุศิษย์ของหลวงพ่อสมเด็จ พุทธาจารย์โต หลังจากนั้นแล้ว ตรงสถานที่นี้ เรือผ่านไปผ่านมาเจ้าประคุณสมเด็จ ออกจากวัดระฆังมาอยู่วัดเกต มาเยี่ยมลูกศิษย์ลูกหาวัดเกตชโย ก็ผ่าน ไม่ผ่านแม่น้ำเจ้าพระยาละ แม่น้ำเจ้าพระยาเป็นคลองที่อ้อมหรือน้ำไหลแรง เข้าผ่านมาทางข้าวัดพนัญเชิง มาแม่น้ำป่าสัก ผ่านนครหลวง ผ่านอำเภอบางปะหัน มาถึงอำเภอมหาราช คลองที่แยกไปลพบุรี คลองหนึ่ง คลองที่แยกไปแม่น้ำเจ้าพระยาจะออกวัดต้นสนอ่างทองอีกคลองหนึ่ง คลองที่แยกมาทางซ้ายมือทิศตะวันตกนี้เรียกว่าคลองบางแก้ว ไปมาหาสู่อยู่เสมอต่อมาต่อมาตรงนี้ว่าง ขาดพระผู้นำ โยมเศรษฐีนกเทศ ก็จึงรู้จักกับเจ้าประคุณสมเด็จขอความเมตตาขอพระภิกษุ สักรูปหนึ่ง ให้มาเป็นเจ้าวาดวัดนี้เจ้าประคุณสมเด็จก็จึงได้แนะนำ ให้หลวงพ่อทรัพย์อุปชายะเถระ มาเป็นเจ้าวาดวัดใหม่ปากบางหรือว่าวัดสกุณีเทศถาราม ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา สร้างเจดีย์หมายความว่า เมื่อเป็นวัดโดยสมบูรณ์แล้ว แล้วก็เจ้าประคุณสมเด็จก็คงจะมาแนะนำให้หลวงปู่ทรัพย์เนี่ยหลวงพ่อทรัพย์เนี่ย สร้างเจดีย์หรือสถูปเจดีย์องค์เล็กบ้างองค์ใหญ่บ้างดังที่เราเห็น แล้วก็มาสร้างแล้ว หลวงพ่อสมเด็จ ก็เอาผงมาให้หลวงพ่อทรัพย์ หรือว่าทำสมเด็จมาจากวัดระฆังรุ่นแรกๆ เอามาบรรจุไว้ที่เจดีย์วัดใหม่ปากบางตั้งแต่วันนั้นจนถึงปัจจุบันทุกวันนี้ดังที่ได้เห็น
พระพุทธรูปที่สำคัญของวัดนี้ค่ะก็คือพระพุทธมุนีศรีไสยญาติค่ะเป็นพระพุทธรูปที่ประดิษฐานอยู่ที่วิหารหลวงพ่อพุทธมุนีศรีไสยญาติเป็นพระพุทธรูปก่ออิฐถือปูนที่สร้างขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช 2549 นะคะโดยเจ้าอาวาสรูปวัดปัจจุบันนะคะนั่นก็คือพระอาจารย์ชเวงค่ะแต่ที่นี่มีความแปลกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าโดยปกติทั่วไปแล้วจะมีการสร้างเจดีย์ไว้เหนือเศียรพระพุทธรูปแต่ที่นี่นั้นท่านเจ้าอาวาสได้มีการสร้างเจดีย์ไว้ที่ปลายพระบาทขององค์พระเพื่อบูชาคุณโยมมารดาของท่านค่ะ
พอดีก็ไปได้พระนอนอยู่องค์หนึ่งเป็นเนื้อกระเบื้องยาวจะแค่นี้นะฮะสัก5 นิ้วได้นะฮะเป็นพระนอนอาตมาก็เก็บไว้ อาตมาก็ไม่ได้คิดสร้างพระนอนหรอกไม่ได้อะไรทั้งนั้นแหละแต่ก่อนที่จะได้พระนอนเนี่ยไปประชุมพระสังฆาธิการที่วัดพนัญเชิง หลังจากเที่ยงแล้วก็พากันไปดูหลวงพ่อโต คนต่างประเทศพวกฝรั่งมังค่ามันก็มาปิดทองแล้วก็ดูหลวงพ่อโตมันปิดทององค์ใหญ่ไม่ถึงมันก็ปิดทององค์สำรองข้างต่ำๆใช่ไหมฮะ เราปิดทองแล้วมันก็ถอยหลังไปดูกันไปซุบซิบซุบซิบแล้วก็ไปดูเรา 4-5 องค์ด้วยกันเนี่ยบอกคุณ ฝรั่งมันปิดทององค์ล่างแล้วเนี่ยมันถอยหลังไปเนี่ยไปดูพระองค์ใหญ่มันคงจะเสียความรู้สึกมันกำลังท่าเสียความรู้สึกไงอ้าวมันไม่ได้ปิดองค์ใหญ่มันไม่ได้ปิดองค์ใหญ่ที่มันปิดองค์เล็กมันปิดไม่ถึงใช่ไหมเลยผมก็ท่านอย่างผมยังไงบางท่านอย่างผมไม่เอาพระยืนพระนั่งพระ ยืนนั่งไม่เอาจะเอาอะไรเอานอนเลย ให้คนปิดยันเกตทั้งฝ่าเท้าเลยนะก็พูดอย่างนั้นก็หัวเราะกันก็พูดเปรยๆขึ้นมาไม่ได้คิดที่ว่าจะสร้างหรอก เมื่อคิดจะสร้างแล้วก็เกิดมีพระองค์นี้พระที่ได้จากกรุในย่ามเนี่ย นิมิตไป นิมิตว่า เขานิมนต์ไป3กลุ่ม กลุ่มหน้าพระประมาณสัก50รูปกลุ่มกลาง50รูปนะ คำนวณเอาเราอยู่กลุ่มกลางมันเดินไปแล้วย่ามมาหนักเหลือเกินหนักถ่วงเราถึงก็นั่งเลย เมื่อถ่วงถึงนั่งแล้วทำไงพวกก็มุงไปหลวงพี่พระครูทำไมเป็นลมไปได้ไงบอกไม่ใช่เป็นลมน้ำหนักหน้าผมอยากนั่นย่ามผมหนักจังเลยเมื่อหนักถ่วงไปแล้วทำไง จึงได้ก็เอามาทำไมเนี่ยพี่เนี่ย หนักขนาดนี้แล้วเอามาทำไมติดย่ามมาสิตอนผมออกจากวัดมันไม่ท่านไม่หนักนี่มาถึงตรงนี้ท่านหนักผมไม่รู้จะทำยังไงโอ้โหก็หยิบดูเอ๊ะเขาไปรีบไปวะเขาไปไกลเดี๋ยวไม่ทันนะก็หยิบพระใส่ย่ามพระหยิบสร้างก็ลุกขึ้นก็เบาเบาปะเก้าไปสองสามเก้าก็สะดุ้งตื่น ก็สะดุ้งตื่น ก็เอานิมิตนั้นเนี่ย มาสร้างเป็นพระนอนที่ไปเห็นฝรั่งมังค่าที่มันปิดทองพระโต เราก็ถ่ายว่าท่านเราจะสร้างมาพระนอนอื่นไม่สร้างสร้างพระนอนมันจะได้ปิดทองเกศยันฝ่าเท้า ก็สร้างขึ้นมา
แนวคิดของท่านเจ้าอาวาสวัดนะคะ ที่ต้องการให้ญาติโยมนั้นได้สืบสานพระพุทธศาสนาอย่างในสมัยโบราณที่มีการบูชาพระเครื่ององค์เล็กๆค่ะ ให้วัดนี้นะคะ มีการบูชาพระเครื่ององค์เล็กเป็นพระปางประจำวันเกิดให้เช่าบูชา แล้วนำมาบรรจุไว้ในองค์พระพุทธมุนีศรีไสยญาติที่มีพระหทัยขององค์พระหรือว่าหัวใจอยู่ภายในค่ะ การที่เราได้ร่วมบูชาพระเครื่ององค์เล็กๆแบบนี้นะคะถือว่าได้ร่วมสืบสานพระพุทธศาสนาค่ะหากในอนาคตข้างหน้าพระภายในกุนั้นแตกออกมาองค์พระที่เราร่วมกันบูชาค่ะก็จะกระจายไปอยู่กับบุคคลต่างๆโดยทั่วนะคะตามจำนวนองค์พระอาจมีมากนับร้อยนับพันหรือนับหมื่นองค์ค่ะซึ่งถ้าหากว่าผู้ใดที่ได้ครอบครองพระพุทธรูปหรือว่าพระเครื่องที่บูชานั้นก็ถือว่ามีเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจให้ปฏิบัติตามหลักธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าสืบไปค่ะ